งานนี้โดนเอาคืน BGF สมุนเผด็จการทหารเมียนมาโดนสอย สิบเอ็ด ราย เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าตามที่มีการเผยแพร่คลิประบุกองกำลังกะเหรี่ยง BGF ซึ่งสนับสนุนเผด็จการทหารเมียนมาภายใต้การนำของนายพล ชิตตู ได้เคลื่อนย้ายกำลังพลข้ามลำน้ำสารวิน มุ่งหน้าไปกองพลทหารราบที่ ห้า ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม เดิมไม่แน่ชัดว่าจะเข้ามาสู้รบหรือว่าจะเข้าร่วมกับกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เพื่อร่วมต่อสู้กับเผด็จการทหารเมียนมา ต่อมาวันนี้สำนักข่าวท้องถิ่นเมียนมาหลายสำนักได้รายงานตรงกัน ว่าได้เกิดการสู้รบกันโดยทหารฝ่าย BGF เสียชีวิต สิบเอ็ด ราย ส่วนฝั่ง เค เอ็น ยู เสียชีวิต ห้า ราย โดยทหารฝ่าย BGF ได้หนีถอยไป นอกจากนี้กองทัพอารักกัน เอ เอ็น ซี โยกข้ามถิ่นผนึกกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ที่รัฐคะชิน เข้าตีค่ายทหารพม่าแตกยับ ทั้งนี้แหล่งข่าวในกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ได้เปิดเผยว่ากองกำลัง เค เอ็น แอล เอ สังกัดกองพลน้อยที่ ห้า กองพันทหารราบที่ หนึ่งศูนย์สอง ได้ปะทะกับทหารเมียนมา และกองกำลังติดอาวุธป้องกันชายแดน BGF สังกัดกองพัน หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม และกองพัน หนึ่งศูนย์สองสี่ บริเวณถนนวาตงโข อำเภอผาปูน จังหวัดผาปูนรัฐกะเหรี่ยง ผลการปะทะทำให้ทหารเมียนมาและกองกำลัง BGF เสียชีวิตจำนวน สิบเอ็ด นาย แหล่งข่าวคนเดิมระบุต่อไปว่าทางทหารเมียนมาได้มีการใช้กองกำลัง BGF ซึ่งอดีตเคยอยู่กองทัพ เค เอ็น ยู และรู้เส้นทางเข้าออกในเขตอำเภอมือตรอ รัฐกะเหรี่ยงเป็นอย่างดี นำทหารเมียนมาเข้ามาในพื้นที่กองพลน้อยที่ ห้า เพื่อหวังจะเปิดทางเข้าสู่ชายแดนที่ติดกับแม่น้ำสารวิน เพื่อให้การช่วยเหลือทหารเมียนมาที่ตั้งฐานอยู่ติดแม่น้ำสารวินได้แก่ฐานด๊ากวินและฐานอื่นๆอีกจำนวน ห้า ฐานที่ถูกทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ปิดล้อมไว้กว่า สอง เดือนแล้วสำหรับฐานเก่าของทหารเมียนมาที่ เค เอ็น ยู ยึดได้ได้แก่ฐานซอเลธาตรงข้ามบ้านแม่สามแลบอำเภอศพเมย และฐานอูสุธาตรงข้ามพื้นที่บ้านท่าตาฝั่ง อำเภอแม่สะเรียง ในเช้าวันนี้ สิบ พฤษภาคม เวลาประมาณ แปดนาฬิกา ทหาร เค เอ็น ยู ได้มาวางกำลังบริเวณโดยรอบฐานดังกล่าวข้างต้น เพื่อคอยรับมือทหารเมียนมาที่จะเข้ามายึดฐานเหล่านั้นกลับคืน โดยทางทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ได้มีการวางแผนเตรียมรับมือกับทหารเมียนมาไว้แล้ว ขณะเดียวกันมีรายงานว่ากองกำลังไทยใหญ่ บี จี เอฟ ได้นำกำลัง หนึ่งร้อย นาย เข้าโจมตีกองกำลัง อาร์ ซี เอส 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 เอ ของเจ้ายอดศึกทางรัฐฉานเหนือผลปรากฏว่าถูกทหารของเจ้ายอดศึกจับได้ คุมขังในกรงประจาน ฐานทัพพม่าแตกกระเจิง นักรบทหารกะเหรี่ยงบุกยึดเผาฐานทหารพม่าอีกแห่งหนึ่ง นักรบกองกำลังชนกลุ่มน้อยในรัฐกะเหรี่ยงทางภาคตะวันออกของเมียนมาเผาทำลายฐานประจำการของทหารกองทัพรัฐบาลอีกแห่งเมื่อวันศุกร์หลังบุกยึดโดยไม่มีการต่อสู้เนื่องจากทหารหลบหนีออกไปก่อน สำนักข่าว เอ พี ประจำประเทศไทยรายงานเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมว่านักรบกองทัพปลดปล่อย แห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น แอล เอ บุกยึดและเผาทำลายฐานอูทูตาของทหารของกองทัพเมียนมาใกล้แม่น้ำสารวินในรัฐกะเหรี่ยงซึ่งกั้นแยกเขตแดนไทยเมื่อวันศุกร์โดยฐานอยู่ห่างประมาณ สิบห้า กิโลเมตรจากฐานทหารเมียนมาขนาดใหญ่กว่าที่นักรบ เค เอ็น แอล เอ บุกยึดและเผาเมื่อ สิบ วันก่อน เค เอ็น แอล เอ เป็นกองกำลังฝ่ายรบของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น ยู องค์กรทางการเมืองหลักของชนกลุ่มน้อยชาวกะเหรี่ยงในเมียนมาพลตรีแนดาเมียผู้บัญชาการกองกำลัง เค เอ็น แอล เอ ได้เปิดเผยว่าการบุกยึดฐานทหารเมียนมาแห่งใหม่ไม่มีการต่อสู้เนื่องจาก ทหารเมียนมาหลบหนีออกจากฐานไปก่อนและนักรบ เค เอ็น แอล เอ ยึดกระสุนปืนครกที่ทหารทิ้งไว้ก่อนหลบหนีไปจำนวนหนึ่ง หลังจากกองทัพเมียนมานำโดยพลเอกอาวุโสมินอ่องลายผู้บัญชาการทหารสูงสุดก่อรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนที่นำโดยนางองซานซูจีเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์กองกำลังในรัฐกะเหรี่ยงและรัฐคะชินทางภาคเหนือเป็นชนกลุ่มน้อยสองกลุ่มหลักที่ประกาศเข้าข้างกลุ่มผู้ประท้วงต่อต้านรัฐประหารที่เดินขบวนในชุมชนเมืองขนาดใหญ่ทั่วประเทศและเกิดการสู้รบครั้งใหม่ระหว่างทหารกองทัพกับนักรบชนกลุ่มน้อยในสองรัฐจนถึงขณะนี้ ไม่ทนอีกแล้วเยาวชนพม่าฝึกอาวุธสู้กองทัพ หนุ่มสาวนักศึกษาพม่าต่างพากันออกจากเมืองหลบเข้าป่าเพื่อรับการฝึกฝนการรบจากกองกำลังชนกลุ่มน้อยเพื่อเตรียมจับอาวุธต่อสู้กับกองทัพของรัฐบาลเผด็จการทหารพลเอกอาวุโสมินอ่องลายเป็นแนวทางใหม่ในการต่อสู้โดยสงครามกองโจรในเมือง ทีมงานสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ได้สัมภาษณ์นายพลเนอดาโบเมีย เสนาธิการทหารของกองกำลัง เค เอ็น ดี โอ ซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยรบของกองทัพกะเหรี่ยงกู้ชาติ โดยให้รายละเอียดว่ามีนักศึกษากว่า สองร้อย คน ได้เข้าร่วมฝึกยุทธวิธีการรบขั้นพื้นฐาน นักศึกษาเหล่านี้มาจากหลากหลายสาขาเช่น พยาบาล แพทย์ และอื่นๆ มาเรียนยุทธวิธีเบื้องต้น เช่นการเตรียมพร้อมร่างกาย การใช้อาวุธปืน และระเบิด รวมทั้งการสร้างระเบิดแบบง่ายๆ เมื่อเสร็จการฝึกก็จะกลับเข้าเมือง เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้กลุ่มอื่นๆต่อไป ถ้าเราไม่ช่วยเหลือเยาวชนเหล่านี้ให้รู้จักวิธีการรบ และป้องกันตัวเอง ใครจะมาฝึกสอนให้เขา นายพลกะเหรี่ยงบอก แต่ไม่เปิดเผยว่าจะสนับสนุนด้วยการมอบอาวุธให้ด้วยหรือไม่ เพราะการตั้งกองกำลังต้องใช้อาวุธและกระสุนปืนจำนวนมาก เราฝึกให้นักศึกษาพวกนี้ให้สู้รบด้วยสมองความฉลาดสติปัญญา ไม่ใช่เพียงแค่ใจสู้อย่างเดียว เพราะกองทัพพม่ามีประสบการณ์ การฝึกต่อเนื่องนานกว่า ห้าสิบ ปี ทั้งยังมีอาวุธ ความพร้อมที่เหนือกว่านายพลทหารกะเหรี่ยงย้ำ ประเด็นสำคัญคือต้องมีอาวุธเพียงพอในการรบแบบยืดเยื้อ และสร้างผลให้เห็นว่ารัฐบาลพม่าจะกุมอำนาจรัฐแบบสบาย ไร้การต่อต้านของประชาชนไม่ได้อีกแล้ว ที่ผ่านมากลุ่มประชาชนเป็นฝ่ายถูกกระทำเพียงฝ่ายเดียว ไม่มีอาวุธและหนทางที่จะสู้รบตบมือกับทหารพม่าที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมทุกด้าน เพราะที่ผ่านมาผู้นำกองทัพซึ่งกุมอำนาจนานกว่า ห้าสิบ ปี ได้เร่งเสริมศักยภาพเพื่อความมั่นคง ด้านการทหารทหารพม่าจำเป็นต้องดำรงความแข็งแกร่ง เพราะต้องสู้รบกับชนกลุ่มน้อย กองกำลังชาติพันธุ์ติดอาวุธ ซึ่งเรียกร้องเอกราช และเสรีภาพในพื้นที่การปกครองของตนเอง พื้นที่ฝึกกลุ่มนักศึกษาอยู่ในบริเวณป่าเขาภายใต้การควบคุมของกองทัพกะเหรี่ยง ซึ่งอยู่เป็นแนวยาวตลอดติดกับพรมแดนของประเทศไทย กองทัพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เป็นกองกำลังชาติพันธุ์แรกที่ประกาศต่อต้านการรัฐประหารและให้คุ้มครองขบวนผู้ประท้วง กลุ่มนักศึกษาเข้าป่าส่วนใหญ่อายุ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ปีเท่านั้น จัดอยู่กลุ่มที่มีความรู้กลุ่มแรกที่ผ่านการฝึกฝนอย่างหนักแบบทหารไปแล้ว มีประมาณ สองร้อย กว่าคน ช่วงการฝึกมีเสียงตะโกนเพื่อประชาชน เพื่อเสรีภาพ และเพื่อเอกราช ถือเป็นครั้งแรกที่ประชาชนเข้าป่า ฝึกอาวุธและสู้กับกองทัพพม่า จะเป็นสงครามกลางเมือง หลังจากการปราบปรามสองช่วง ก่อนหน้านี้ไม่มีความต่อเนื่องในรูปแบบนี้ เพราะนักศึกษารวมทั้งประชาชนต้องจำยอมอยู่ภายใต้การปราบปรามเหี้ยมโหด กองกำลังกะเหรี่ยงไม่ใช่เป็นเพียงกลุ่มเดียวที่ฝึกอาวุธในประชาชนพม่า ยังมีกองกำลังชาติพันธุ์อื่นๆ ที่ต่อต้านรัฐบาลทหารและให้ความช่วยเหลือเช่นกัน นอกเหนือจากการเข้าต่อสู้ด้วยกองกำลังที่ผ่านมาได้สร้างความเสียหายให้กองทัพพม่าไม่น้อย กองกำลังหลักที่รบกับพม่าปัจจุบันคือคะชิน กะเหรี่ยงและไทยใหญ่ มีการลอบโจมตีค่ายทหารพม่า ยึดอาวุธและสังหารทหารหน่วยรบต่างๆ จากนี้ไปทำให้กองทัพพม่าต้องรับศึกทั้งกองกำลังชาติพันธุ์ต่างๆ และหน่วยรบจากกลุ่มนักศึกษาติดอาวุธ ความหวังว่าจะมีชาติอื่นส่งมอบอาวุธให้นั้นยังคงมี โดยเฉพาะสหรัฐ ซึ่งปัจจุบันรัฐบาลทหารพม่าได้รับการสนับสนุนด้านอาวุธจากจีนและรัสเซีย ขณะที่มาตรการปิดกั้นการส่งอาวุธให้กองทัพพม่าก็ไม่ผ่านมติของคณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาติ ประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดน เพียงประณามและใช้มาตรการคว่ำบาตรรัฐบาลพม่าและนายพลผู้นำกองทัพ รวมทั้งบริษัทซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้นำทหาร แม้จะมีมติการประณามการใช้ความรุนแรง ก็ยังขาด การประณามการรัฐประหาร ซึ่งกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารพม่าเกรงว่าถ้าเวลาผ่านไป ประชาคมโลกจะลืมว่าเกิดอะไรขึ้นในพม่าบ้าง ประชาชนต้องประสบความทุกข์อย่างไรทั้งทางการเมือง เศรษฐกิจ สังคม นับตั้งแต่การรัฐประหารวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เป็นต้นมา ทหารกองทัพพม่าได้สังหารประชาชนไปมากกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ ราย การคุมขังคนมากกว่า สองพัน ราย ทุกวันนี้ยังไม่เลิกการปราบปรามจับกุม คนบ้านเรือน อาคารสถานที่ต่างๆ เพื่อกวาดล้างคนต่อต้าน การหนีเข้าป่าเพื่อฝึกฝนอาวุธจึงเป็นการเลือกสำหรับการต่อสู้ยืดเยื้อกับกองทัพพม่า ซึ่งได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี มีความเหี้ยมโหด ไม่คำนึงถึงการฆ่าคนชาติเดียวกัน และนี่เป็นการเปิดศึกรูปแบบใหม่ โดยกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเผด็จการ ซึ่งส่วนใหญ่มาจากกลุ่มที่เข้าร่วมกระบวนการอารยะขัดขืนนอกจากนักศึกษายังมีคนในสาขาอาชีพอื่นๆ ซึ่งมีผลงานด้วยการประท้วงเพื่อทำให้กลไกของเศรษฐกิจของประเทศเดี้ยง ทุกวันนี้ธนาคารต้องปิดเพราะการประท้วง รวมทั้งหน่วยราชการอื่นๆ ทำให้ระบบสาธารณูปโภค การขนส่งเป็นอัมพาต องค์การสหประชาชาติคาดว่าประชากรพม่าเกือบครึ่งจะต้องตกอยู่ในสภาวะลำบาก ขาดรายได้ และขาดสินค้าอุปโภคบริโภคแทบทุกชนิด จากนี้ไปคงต้องรอดูกันว่าจะมีนักศึกษาประชาชนเข้าร่วมขบวนการต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่ และกองกำลังชาติพันธุ์ติดอาวุธจะยกระดับการสู้รบ เปิดแนวใหม่เพื่อสงครามการเมืองและชิงพื้นที่จนนำไปสู่การประกาศเอกราชได้หรือไม่ มีความเป็นไปได้เช่นกันว่าสงครามกลางเมืองจะทำให้ประเทศแตกเป็นรัฐย่อยๆ โดยชาติพันธุ์ต่างๆ เหมือนอดีต ยูโกสลาเวีย ซึ่งจะทำให้ประชาชนต้องบาดเจ็บล้มตาย บ้านเมืองเผชิญวิกฤตทุกด้าน กลายสภาพเป็นรัฐล้มเหลว อนาคตของประเทศพม่ายังยากที่คาดเดาได้ ว่าจะมีจุดจบอย่างไร ถ้าเป็นศึกยืดเยื้อ ประชาชนจะเป็นผู้รับเคราะห์ และไทยต้องรับมือกับผู้อพยพมากมายแน่นอน